ดูครับว่าอู๋จุนเขาเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างที่บ้านนะครับผม
น่ารักสุดเลยจะเป็นตัวนี้ครับงูเห่าแต่ว่ากำลังลอกคราบอยู่อันนี้บอลไพทอนครับ อันนี้จะเป็นงูน้ำอโลวาน่างูหัวกะโหลกงูสายลุงครับด้านล่างนี่จะเป็นปูนาธรรมดาครับปูนาแต่เลี้ยงจนตัวใหญ่อันนี้ปลาไหลเผือกตุ๊กแกพี่
อ๋อ แกยิ้มตัวนี้มันจะยิ้ม
น้องหนูแฮมสเตอร์ อันนี้จะมีน่ารักบ้างส่วนใหญ่อันนี้เป็นงูบอลไพทอนหมดเลยพี่สีดำสีขาว
อืม อ๋อ
แมลงป่องพี่
อ๋อแมงงอด
แล้วเขาไม่ได้มีตัวเดียวนะครับเขามีลูกนะพี่เขาคลอดลูกด้วยอันนี้ก็จับมาได้หลังสตูดิโอครับเดี๋ยวต้องไปปล่อยเขาเขียวหางไหม
เอาแล้วจับยังไงวะ
ทำที่จับ ดี ไอ วาย เองอันนี้เอาไว้คล้องงูต่อไปนี่คือถ้าเกิดบ้านพี่พี่งูเข้าบอกผมได้เลยมันก็อันตรายแหละแต่ว่ามันง่ายกว่าที่เราคิด
สมมติงูงูอยู่บ้านอุ้ยเอ้ยเจองูแล้วบ้านพี่เฮ้ยงูมาแล้วโอ้โห
ใช่
มาด้วยด้วยงู
แต่พี่อูอยู่
ขอนแก่น อยู่มันรัดขาพี่แล้วโอ้
รอแป๊บนึงพี่ผมกำลังไป
ตายไปแล้ว
มันอยู่ที่คอพี่แล้วโอ้
ตายไปแล้ว